เนี่ยให้เขากินเขาก็กินนะ กล้วยกล้วยธรรมดาเลยครับสุกๆหน่อย แต่แรกๆกับผมผสมนม นมแพะตามนมนมแพะตามเซเว่น ซื้อมาจากเซเว่นนิดเดียวครับผสมเดียวพอเหลวๆใส่ช้อนเล็กๆเขากินไม่เยอะหรอกประมาณช้อนชาเขา ช้อนชาเนี่ยเกือบจะไม่หมดแล้วช้อนชาหนึ่งเนี่ย แต่กินบ่อยเขากินบ่อย ทำต่อมื้อต่อมื้อครับทำง่ายครับ ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะรอดไหมเขากินน้อยจัง หลังจากเลี้ยงได้สามวันรู้สึกเออตัวเขาโตขึ้นเขา ขนหางแล้วเขาเขายาวใหญ่ขึ้นสังเกตที่หางเขานะ ตอนมาวันแรกนี่หางเขานิดเดียว กับขนที่หูเนี่ยสังเกตได้ว่าหูมันยาวขึ้นนะขนที่หูมันยาวเห็นชัดเลย สีขาวข้างหูเนี่ย ให้หลายคนดูเขาว่าเขาชอบลายลายมันสวย ขี้เล่น น่ารักดีครับ แต่ อยู่ป่าเถอะดีกว่า ผมกะว่าตั้งใจว่าสักอาทิตย์หนึ่งอีกสี่วันนี่สามวันละอีกสี่วัน ก็จะให้เขาคุ้นเคยกับป่าให้เขากลับไปเล่นในป่าเนี่ย ไปป้อนอาหารในป่ามั่งตามต้นไม้อะไรบ้างครับให้เขาเกาะแล้วก็กิน เราจะลองดูเขาว่าเขา สามารถใช้ชีวิตในป่าได้ไหม ถ้าเขาดูแล้ว ไม่ไหวใช้ในป่าไม่ไหวก็เป็นอันตรายนะ สัตว์ที่นี่มัน นกเกาะนกเหยี่ยวเยอะ นกเหยี่ยวที่นี่เยอะช่วงเนี่ย งูเยอะนกเหยี่ยวเยอะ ที่นี่นะครับเป็นป่าเป็นเป็นป่าความสมบูรณ์ที่นี่นะ ห่างจากหมู่บ้านเป็นกิโล ที่บ้านคนเลย มีน้ำมี ป่าเนี่ยสัตว์ป่าก็ชอบนะนักล่าเยอะ เฉพาะหมาสามแมวสามที่บ้านนี่ก็ ตัวร้ายกาจละ ดูมุมไหนครับมุมข้างไหมดูมุมข้างนะ นี่เป็นไงครับนี่ น่ารักไหมครับ เจ้าน่ารักไหมครับ เหมือนเด็กอะ เหมือนเด็ก ผมว่ามันเหมือนหมูป่านะลูกหมูป่าลายอะ กับไก่ป่าเนี่ย นก ไก่ป่าแล้วอีกอย่าง นกคูกเหมือนไหมนกคูกเหมือนไหม ผมว่าไก่ป่าเหมือน หมูป่าเนี่ยเหมือนเลยเนี่ยมองดีๆอ่ะไปดูสารคดีเลยหมูป่าลูกหมูป่านะ ประมาณนี้เลย มัวจมูกเอย ต่างแค่หางหางมันไอ้นั่นหางมันกุ้นๆ เล็บครับดูสังเกตนิ้วเท้านะครับนิ้วเท้านิ้วมือนิ้วเท้าเขา เหมือนกับตัวอะไรอ่ะหมีขอใช่ไหมที่เป็นข่าวมาก่อน คล้ายๆหมีขอแต่อันนี้มันจะมี ปลายจะเป็นเล็บๆหน่อย หมีขอน่าจะเป็นนิ้วเป็นนิ้วเลยแต่ว่าลักษณะของกระดูก กระดูกนิ้วเนี่ยคล้ายๆเลยเป็นคล้ายๆนิ้วมือคนเลยแต่เขาจะมีอยู่แค่สี่ สี่สี่นิ้ว เล็บเป็นแค่เล็บไก่เล็บไก่เล็บนก เขาเกาะนี่รู้สึกว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยจะรู้สึกว่าเจ็บนะผู้หญิงเจ็บ แต่ผู้ชายนี่ไม่เท่าไหร่ทนได้ เขี้ยวนี่ไม่เคยไม่เคยง้างปากเขาดูกลัวเขาเจ็บ แต่จากที่ ผม รู้สึกได้เวลาเขางับเนี่ยเขาแทะเนี่ยน่าจะมีสอง สองซี่แหละ สองซี่ข้างล่างเหมือนหนู คล้ายๆหนูอ่ะ แต่เล็กเป็นฟันซี่เล็กๆ กำลังกำลังงับเขาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เหมือนเขางับงับแค่กินน่ะเขาไม่ได้งับแบบนักล่าไงงับแบบแค่กินเนี่ย อะไรอีกอะจะอะไรแต่เขาเขาอึนี่อึเหมือนกับ อ่า เม็ดข้าวสารอะเล็กๆเล็กๆเม็ดข้าวสารสีดำ บางครั้งก็จะมี สีดำ แล้วก็มีน้ำน้ำ นิดๆแต่ไม่เละไม่เละเร็วๆนะคือมันมันมันทั้งเม็ดปนกับน้ำมาด้วยน่าจะเป็นทั้ง เขาจะฉี่พร้อมอึทีเดียวหรือเปล่าไม่รู้ ภาคหลังอะ แต่ถ้ากินกล้วยอย่างเงี้ยเขาจะ ถ่ายเป็นเม็ดอย่างเดียว ที่เขาถ่ายเป็นน้ำน้ำนี่น่าจะเป็นช่วงที่เขากินลำไยเม็ดลำไย ฉี่เยอะ ฉี่แบบอย่างกับสายฝนเลย ต้องเช็ด ที่นอนเขา ที่นอนเขาง่ายๆผมให้ดูง่ายๆเลยที่นอนนี่ครับผมให้นอนอย่างนี้เลย กล่องทิชชู่เนี่ยกระบอกทิชชู่ครับเขาเข้าไปซุกพอดีเลย เขาจะรู้เขาเองเลยเดี๋ยวให้ดูนะ ให้ดูนะผมมาวางก่อน ให้วางก่อน ขอจับหน่อยขอจับหน่อยลูก จับไปเร็ว จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย อ่ะลงไปลงก่อน ให้ลงเองไม่ลงอ่ะเขาจะเกาะ ไปลงไป ลงไปลงไป ไปดูนะครับ เขาจะมีที่นอนของเขา ดูนะ สัญชาตญาณเขา เขาจะหาที่หลบเขาเหมือนกับคล้ายที่หลบภัยเขานะ เขาจะดูแล้วเขาช่วยอยู่นั้นเขาปลอดภัย ดูครับ อ้าวอ้าวไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้า เหมือนพวกนี้สายตาไม่ค่อยดีหรือเปล่า คนทางอันนี้ตัน ผมปิดไปรูนึงอีกข้างเปิดไปข้างเดียว ให้ก็จะมีแบบเข้าไปแล้วก็สึกเขาหลบได้อะ ถ้ามันทะลุแล้วมันจะเหมือนเขาไม่ปลอดภัย อ้าว หักหน้ากันได้ไงวะเนี่ยฮะ หักหน้ากันเด้ เอาเอาทับเลยเอา เอาเข้าไป เนี่ยอะไร เหมือนตาเขาไม่ค่อยดีนะ แต่หูเขาดี หูเขาดีมาก หูเขาดีมากเวลาผมแกล้งเขาเขาจะ เขาจะขี้กลัวนะขี้กลัวอยู่ เล็บเขาคมเนี่ยเกาะอยู่นะไม่ร่วงไม่ร่วง อยู่ได้ไม่ร่วงเลยนะวางนะไม่ร่วงหรอก เขาพยายามปีนขึ้นมา ขอดูหน้าหน่อยสิ ดูหน้าหน่อยเลย นั่นไงนั่นไงเห็นไหม ดูหน้านะครับดูหน้านะครับ โอเค ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับมันยาวไปแล้ววันนี้ เดี๋ยวมันจะติดตามเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตผมจะอัปเดตบ่อยๆนะครับ เผื่อบางคนชอบนะครับขอบคุณครับ